คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่นและทำตาม
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงนะ เอาเป็นว่ามารอกันที่หน้าจอของ Hot Fiesta นะอยู่ลุงยังอยู่ยูฟ่านะ เหตุผลเพราะว่าซื้อขั้นต่ำได้ถูกดีนะชอบนะ มาดูในกลุ่มยูฟ่ากันดีกว่านะ ในกลุ่มก็โอ้ถอนเท่าไหร่แล้วค่ะ ปังมากวันนี้นะ เอาเป็นว่าในกลุ่มก็จะมีเพื่อนสมาชิกพูดคุยกันแบบนี้แล้วก็มี lucky time ด้วยนะ จบไปตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ลุงเล่นจะเกือบเที่ยงแล้วนะ เอาเป็นว่าก่อนกินข้าวลุงขอมาจัด Hot Fiesta ค่าย Pragmatic ในเว็บยูฟ่าซื้อกันถูกๆต่ำๆนะ ใครอยากอยู่กลุ่มยูฟ่าแบบนี้ก็ทักไลน์แอดลุงมานะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะ มาเดี๋ยวลุงเปิดเสียงเพลงให้หน่อยเบาไป อ่าคึกคักคึกคักมาดีดกันโลกัน ซื้อต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า บาทก็ถูกไป วิสองเท่าเป็น สามสิบห้า คืออะไรวะ โอกาสเกิด future ครับ คือสงสัย สงสัยคืออะไร อ๋อ เงินเดินเดิมพันมีโอกาสเข้า free spin ได้เยอะกว่าเดิมอ่ะ นั้นเพิ่มให้หน่อย เป็นสัก สิบ บาท อ่า เล่นอัตโนมัติไป หมุน turbo spin สัก ห้าสิบ หมุน สามสิบ หมุน สามสิบ หมุนก็ สามร้อย ลองดูดิ โอกาสเกิด สองเท่า โบนัสเห็นบ่อยขึ้น เพิ่งจะมานั่งสังเกตอีกปกติเล่นแต่ Pragmatic พอมาเล่น เอ้ย เล่นแต่ พี จี ไหนโอกาสเกิด free spin นั่นสองตัว ลุ้นแม่งเข้าฟรีข้างนอกข้างนอกเนี่ยวะอ่าเข้าจริงเว้ย เฮ้ย ง่ายเกินไปไหมวะ ง่ายเกินไปไหมวะ มาดูกันว่ากี่หมุนนะ เว้ยแต่ทำไมมันเข้าง่ายวะ สงสัยอีก แล้วเล่นไม่ได้ตามใครนะ ตามตัวเอง เลื่อนไปเลื่อนมาอยากเจอก็อยากเล่นนะ สิบสองหมุนมาดูว่าไอ้ม้าจะมากันกี่ตัวนะ ไปหมุนแรกมีม้าไหม มาตัวหนึ่งนะกับคูณสองแม่งอยากกระโดดบ่อย พาเพื่อนมาดีกว่า เปลี่ยนจากเดินไปเดินมาไปลากเพื่อนมาดีกว่า มาอีกตัวไหม ยังอยู่สองตัวคูณสองอยู่ อันนี้คือของฟรี ไม่ใช่ของฟรีเสียแพงกว่าปกติหน่อยนึง เอ๊ะเอ๊ะรอบนี้เหมือนจะเห็นตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ ไม่ติดเว้ย เห็นเหมือนแบ่งแบ่งมาติดตัวหนึ่งนะ ยังไม่หลุดมาวะ แม่งสองตัวจนจบงานมั้งกู เอ้ย ตัวเดียวจบงานมั้งดูทรง เออ มาสองตัวแล้วนะ คูณสามคูณสองนะ มาตำแหน่งสวยเอ้ยหนึ่งกับสามไม่มีซะงั้น อ่าดอกโอ้โหสามตัวยาวๆไปนะเออเอาดิขยับมาหน่อยนึง สองร้อยห้าสิบแล้ว เจติดอยู่เจกับสิบติดหมดเอามาก่อน อุ้ยสองสองหมุนสุดท้ายโอ้โหเรียงกันจันไรมากแถวเดียว เหี้ยแทนที่จะขยับกันเรียงอย่างอื่นนะ มาดอกนี้สวยโอ้โหมาสี่ตัวตอนจบนะบันเทิงเลยนะ สามร้อยสองบาทนะเออมันมันก็คุ้มดีนะ ซื้อแบบนี้ อ่ะแล้วก็ชอบอีกคราวนี้ทำไงอ่ะเอาต่อละคราวนี้เพิ่มเป็นร้อยหมุนเลย อือนั่นคูณสองแตกนอกก็มานู เดือดจริงเว้ย ไม่ได้เล่นนั้นนะโอ้โหมาต่อนั่นเออเดือดจริงเว้ย ดูดิ อืมหืมตัวคูณแม่งขยับขจายเดี๋ยวไปช้าเว้ย มาต่อลุ้นเข้าฟรีกันนะเออเพิ่งรู้อีก ไอ้คูณสองแม่งสงสัยแอบสงสัยอยู่ไม่เคยกดเลยนะปกติมาถึงซื้อเลยนะ แต่มันอาจจะเป็นครั้งแรกๆมั้งนะพอครั้งแรกอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะ นั่นดูดิดูติดมาดิหกบาท นั่นมาโตโหคูณกระจาย คูณกระจาย อัตราจ่ายมันน่าจะดีขึ้นนะแต่รำคาญที่มัน ต้องมานั่งกดนี่มือจะว่างๆหน่อยก็ไม่ได้นะต้องมานั่งลุ้นกับมันอีก เอ้ยลุ้นโบนัสกันอีกรอบหนึ่งติดไม่ติดแน่นต่อหน้าต่อตากูไปเลย อ๋อถ้าหมุนแบบนี้มันมันเหมือนกับเปิดออโต้แต่ไม่ได้กดเทอร์โบ มันก็ทำให้เราได้ลุ้นตลอดในการเข้าฟรี ถ้าเกิดมาสองตัวแถวหนึ่งกันถึงสี่นะ แล้วไปลุ้นแถวสุดท้ายกันใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเจ็ดสิบหกหมุน แต่บางทีขี้เกียจรอว่ะ ขี้เกียจรอเข้าฟรีว่ะแม่งอยากซื้อเลยนะตอนนี้ เอาให้จบเอาให้จบ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะไอเกมสุดฮาเดสที่ลุงชอบเล่นน่ะสวรรค์นรกนะล่าสุดนะตั้งแต่แพ้อยู่ฝั่งนรกนะไม่ได้กลับไปเล่นเลยนะรู้สึก รู้สึกว่าพอแพ้แพ้ติดต่อกันแม่งจำไอดีกูได้ไหมว่ามึงไม่จ่ายกูเลยนะก็ขอพักก่อนนะสำหรับเกมนั้นนะ ทำใจได้เดี๋ยวจะกลับไปนะ ส่วนเกมนี้ที่เลือกเมื่อตะกี้คือลุงเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วมันสะดุดว่าเออเคยเล่นอยู่เคยชอบอยู่ก็ จัดหน่อยแล้วกันกับ สองพัน นะ ตอนนี้ตามทุนนะนะโลกแห่งความจริงมาแล้วนะ ไอ้ที่ใจดีตะกี้น่าจะฟุกเหรอวะ อีกสี่สิบหกหมุนลูก เดี๋ยวจบชุดนี้เดี๋ยวขอซื้อรัวๆนะขี้เกียจมานั่งรอหมุนแบบนี้ว่ะ นี่เนี่ยมันต้องมานั่งกดด้วยเว้ย นี่กดคีย์บอร์ดอะนะ รู้สึกปล่อยไหลเองมันจะช้าๆนะ พอกดคีย์บอร์ดโอ้โหแดกกูไวเหมือนกันเว้ย โบนัสมามาบ่อยก็จริงแต่ไม่ลงล็อกนะ สิบสี่หมุนสุดท้ายเหี้ยโดนเยอะเหมือนกันนะนั่น อุ๊ยเป็นอะไรเป็นไนท์นะอ่าติดของแพงมาร้อยแปดสิบ เออเบ็ดสิบจ่ายร้อยแปดสิบถืออ๋อมันได้ตัวคูณมาด้วย ไปลุ้นม้าข้างในกันดีกว่าสนุกกว่า ไปลุ้นม้าข้างในกันกับสองหมุนสุดท้าย โอเคครบตั้งนานนะแต่มือยังกดอยู่ โอเคเดี๋ยวลุงขอซื้อกันนะที่ต่ำกว่านี้หน่อยแล้วกันเอาซื้อครั้งละสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะ ไป นี่ดีกว่าสนุกกว่านะ มาดูกันว่าทุน สองพัน กับการแวบเข้ามาหานะ เพราะคิดถึงเลยแวะกลับมาหา Hot Fiesta นะดูว่าจ่ายยังไงนะตอนนี้มาลุ้นหมุนกันก่อนโอ้โหประเดิมสามเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบหกโอ้โหเต็ม max เต็ม max ตอนนี้มาดูกันว่าเต็ม max อาจจะเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ได้ดีไหมนะ ตัวแรกยังไม่โผล่นะ อืมยังไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กูซื้อนะเมื่อตะกี้ของฟิล์มยังให้เยอะเลย มาแล้วตัวแรกคูณสองลูกขยับขยับขยับสวยๆสาม พาเพื่อนมาตัวนึงไม่พามานะอีกสิบหมุน พาเพื่อนมาสักตัวลูก ยังไม่มาเว้ยมาตัวเดียว เออมาสองตัวแล้วเออมีแววมีแววมีหวังหน่อยนึงกับอีกแปดหมุนหมุนยังเยอะอยู่ มาอีกตัวไหมเออมาสามตัวแบบนี้ได้ลุ้นแบบนี้ได้ลุ้น แบบนี้ได้ลุ้นเพื่อนรัก กระโดดสวยๆสองสามสี่ไปสองสามมาอีกตัวไหม ยังไม่ติดนะเป็นกีตาร์มา เอ้ยเป็นไหนรัวๆตอนนี้ ซื้อแพงอยู่ซื้อแพงอยู่จ่ายให้คุ้มหน่อยกับค่าซื้อไปหกหมุน สักตัวไหม ไม่ติดนะยังติดมาอยู่ ยังติดคำนวณมาอยู่เอาตัวหนึ่งสองกับสาม แอบแอบลุ้นให้มาอีกตัวนะ โบะ แม่ไม่ติดมาแต่ตัวอักษรโดนละ ช่วงนี้เล่นถ้าเกิดไม่มาเยอะจริงไม่รอดนะโดนไม้นี้ไม่มีคำนวณเลย สองหมุนสุดท้าย เลี้ยงสวยตำแหน่งดีมากลูกเออขยับมา หนึ่งหมุน แหมม้ามาสามตัวเองนะเดี๋ยวหมุนสุดท้ายน่าจะมาอีกแล้วว่าตัวหนึ่งลุงเดานะ มาไหม มาแบบกวนตีนหน่อยไม่มากวนตีนนะสองร้อยยี่สิบสองบาท ก็ยังดีถือว่าแม่งจ่ายกลับมาหน่อยหนึ่งงั้นดีกว่าแดกยับนะ ขาดทุนนิดนึงซื้อกันต่อเท่าเดิมเลยซื้อเท่าเดิม เหลือ สองพัน ขอเล่นให้นานๆนะ ขอเล่นให้นานที่สุด เซนเซชั่นมาสักห้ารอบติดกันหน่อยดิ มาแบบรัวเลยลูกหกเจ็ดแปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะโอ้โหหายไปสามหมุนจากรอบเมื่อกี้นะเมื่อกี้สิบหกหมุน สิบสามหมุนอาจจะจ่ายเยอะก็ได้ใครจะไปรู้หมุนเยอะอาจจะไม่จ่าย ปลอบใจตัวเองแล้วมาไวนะตั้งแต่ไม้แรกเลยม้ากู มาเก็บได้เก็บน้อยไปก่อนลูก พาเพื่อนมาหน่อยเอ้ยเพื่อนมาไวเพื่อนมาไวนะเพื่อนมาอยู่หนึ่งกับสองติดกันละ เพื่อนมาไวอีกเก้าหมุนมาอีกไหม เอ้ยผู้หญิงก็ติดนะขยับมา มาอีกตัวมาอีกตัวมาไหม ไม่มาทีนะ โอ้โหสงบเว้ย คูณยังน้อยอยู่ม้าก็น้อยอยู่นะ นี่ดอกนี้ได้ไหม ไม่ติดรางวัลอะไรเลยเว้ย โอ้โหม้ากูหาย มาแล้วสามตัวตอนนี้เออเอาดิโผล่ตำแหน่งมาสวยๆสองสามสี่ไปเลยลูก อิสือเบาหวิวเก้าสิบเจ็ดบาทโอ้โหขอสักสองร้อยดีวะ เหี้ยตำแหน่งไม่ได้เลยนะอุ้ยดอกนี้มาแก้วน้ำไปสุดขอบเลยโน่หนึ่งร้อยยี่ อีกสองหมุนจบละโอ้โหดูมันเรียงแม่งกวนตีนกวนตีนเรียงกันแถวเดียวหมด สุดท้าย เจมาแก้วน้ำมาติดมาอยู่โอ้โหตัวคูณไม่ได้ใช้ว่ะ แย่เลยแบบนี้ร้อยสามสิบสี่บาทซื้อซื้อสองร้อยห้าสิบจ่ายร้อยสามสิบสี่ จะเลินแหละ เนี่ยเล่นได้ยาวๆนะของ Pragmatic อะมันยังมีการจงการจ่ายขยับอยู่มั่งนะ ต้องมีสักไม้เหรอวะที่มีการจ่ายให้เราแบบโบ๊ะบ้านะ ตอนนี้ถ้าเลิกตอนนี้โดนไปพันแปดเอ้ยโดนไปแปดร้อยนะคูณมาสองพัน สิบสามหมุนเท่าเดิมเลย อ่ะโอ้โห คูณห้ามาสวยละสวยละไม้นี้ไปเอาทุนกลับมาลูกมาอีกตัวนึงมาอีกตัวนึงอุ้ยเอ้นักกีตาร์กูนักดนตรีคาร์บอยคาร์บอย คาร์บอยคาร์บอยกีตาร์มาติดมาคูณห้ามาด้วย ขอสักตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมากู โดดมาโดดมาไม่โดดเว้ย ไม่พอเป็นคูณห้านิ่งอีก ดูดิ โอ้โห เจ็ดหมุน ยังจะนิ่งอีกโอ้โห อีกหกแล้วลูก ท้อใจเลยว่ะแม่งไม่มาเว้ยอุตส่าห์ได้คูณห้าซัดมาตั้งแต่ต้น โอ้โหคูณสองสุดขอบสุดขอบแต่ไม่เป็นไรวิ่งมาหากันได้ โอ้ยังนิ่งอีก สองหมุนสุดท้าย สุดท้ายโอ้โหไม่มีอะไรแบบตื่นเต้นเลยหนึ่งร้อยห้าบาท ยิ่งเล่นยิ่งจุกยิ่งเล่นยิ่งจุก ยิ่งเล่นยิ่งจุกก็ยังไปต่อ ขอแค่หนึ่งไม้เนี่ยที่มันแบบ โบ๊ะเข้ามาเลยแบบได้ทุนกลับมาเลยอ่ะแล้วบวกกำไรมาสักหน่อยอ่ะ ให้มันรู้เลยว่า สองพัน ซื้อจะไม่มีดอกใหญ่ๆสักครั้งนะสิบเอ็ดหมุนเองรอบนี้ โอ้โหยิ่งหมุนก็ยิ่งได้น้อยเว้ย อืมเงียบ ไปไหน โอ้โหมาคูณสอง เสียงแม่งเริ่มเศร้าแล้วเริ่มเบา คูณสามมาสองตัวแล้ว ดูมันดิ จิตใจจะไม่มาเพิ่มไม่มีแบบเซนเซชันเลยเหรอวะ ดอกนี้ โอ้โหสามสิบห้าบาทเหมือนเหมือนแบบค่อยๆจ่ายลดลงมาลดลงมานะ เหลืออยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อย แม่งซื้อ ขี้เกียจเล่นหิวหิวข้าวด้วยจ่ายแบบนี้แม่งโคตรโมโหนะ ไม้นี้ทำไมมาก็เดี๋ยวมอบตัว โอ้โหทำไมจ่ายแบบนี้วะ ขอสักสิบห้าหมุนถึงไหม สิบห้าหมุนเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมุน สิบห้ายังไม่ให้กูเลย มาไม้นี้ถ้าไม่จ่ายก็เลิก ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น คูณสองมาหมามาไวเว้ย เออมาสองตัว สองตัวมีลุ้น มาอีกมาอีกไม่พอไม่พอมาอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ติดมาอีกเก้าหมุน แม่งประเดิมสองตัวแรกมาไวอะนะ แปดหมุน เฮ้ยมาอีกสักตัวแล้วขอสองตัวเลย เออเรียงตำแหน่งสวย สวยตรงนี้มาเรียงตำแหน่งได้คำนวณไง อือหือยังไม่มายังยังไม่ออกกันมาอีก เปิดหัวมาสวยแล้วเนี่ยอือหือเปิดหัวมาสวยแล้วทำไมเป็นแบบนี้ สามหมุนสุดท้าย เยเซนเซไม่มาเลย สองหมุน ยังนิ่งอยู่นะเซนเซไม่เห็นเลยว่ะรอบนี้วันนี้นะ ร้อยเก้าสิบสี่ซื้อหนึ่งพัน เฮียซื้ออย่างดุเสียอย่างเซ็ง เบ็ด สองจุดห้า มีจะมีโอกาสได้กลับมาสัก หนึ่งพัน ไหมวะ โอ้หนึ่งพัน เอาสองร้อยห้าสิบที่ซื้อไปกลับมาให้ได้ก่อนดีกว่า โอเค ไป มีโอกาสแก้ตัวกันอีก โอ้โหหมุนแรกไม่มามาก็ไม่ใช่จะจ่ายนะเมื่อตะกี้ก็มาหมุนแรกกับหมุนสองเลยสุดท้ายแม่งไม่จ่ายเหมือนกัน คูณสองคูณสองเออมาสองตัวเลย เซนเซชันแม่งจะมีโอกาสเห็นไหมวะรอบนี้ โอ้เบาๆ อุ้ยท้อแท้ชิบหายเลยดูจ่ายดิ เข้าใจเวลา feel คนแพ้หนักๆเลยนะนี่แค่ สองพัน นะ สองพัน แบบเล่นแทบทุกวันเลยยังรู้สึกเสียดายเลย สองหมุนสุดท้าย เป็นเซเซนเซมาสักรอบก็ยังไม่เห็นเลยนะตอนนี้ ห้าสิบแปดบาท หนึ่งหมุน เปิดหัวมาอย่างเท่เลยนะ เปิดหัวมาแบบเออม้ามาเต็มจอเลยนะ สามสิบแปดบาท หลังจากนั้นก็ยิ่งหดหายหดหายไปสุดท้ายแม่งจะจากกันแล้วดูดิ เออ เอาหน่อยนึงขยับมา ยังดีได้ตัวนี้มานะ ร้อยเก้าสิบยังซื้อได้อีกหน่อยนะ ซื้อกันให้จบๆนะ เผื่อจะมีปาฏิหาริย์ทำให้กลับมาได้นะ ยากจังเลยปาฏิหาริย์ดอกนี้ สิบแปดนาทีแล้ว <laughs> ว่าจะเลิก มันไม่หมดไง เลิกไม่ได้ ไม่ยอมเอาหรอกสามร้อยกลับ ถ้าไม่ได้ห้าร้อยไม่กลับ ไม่ก็หมดไปเลย เออสิบหกหมุนเหมือนรอบแรกเลยประเดิมมา แม่งลางน่าจะดีขึ้นแล้วแหละ ท้อแท้ ยังไม่โผล่มาเลยตอนนี้ ม้ากูหายไปไหนเนี่ย เนี่ยลุงขี้บ่นของแท้เลยคูณสามมา โอ้โห เก้าหมุน เออ คูณห้าโผล่มา อุ้ยได้ลุ้นอยู่ไว้ถึงห้าร้อยหน่อยเหอะ กูขอแล้วกัน อุ้ยมาสามตัว อุ้ยดอกนี้สวย คูณห้าคูณห้ากูต้องได้ทำงานเว้ย มาอีกตัว มาอีกตัวนะอุ้ยเรียงสวยมาก อุ้ยมาสี่ตัวแล้ว เซนเซไหม เซนเซมาแล้ว เอ้ยไม้สุดท้ายมีลุ้นเว้ย กูได้เลิกอย่างตายตาหลับแล้วมั้ง อย่าเลี้ยงอุบาทมาอีกอ่ะ เออ เรียงตำแหน่งมาใช้ได้แบบนี้นะ เซนเซมาอีกร้อยแปดสิบโอ้โหแม่งกลับมาได้ไงวะเนี่ย เอาอีก เลี้ยงให้สวยลูก อืมมาอีกตัวไหม ไม่ติดอีกตัวนะ รอบนี้ไม่เป็นเซนเซนะ อีกสี่หมุนลูก มีคูณห้านี่ช่วยชีวิตได้เยอะเลยนะ โผล่มาอีกรอบหนึ่งนะ เออ ไหนนะ เยี่ยถึงหนึ่งพันไหมหนึ่งพันก็ดีใจนะ ถ้าเกิดถึงอ่ะ สามหมุนสุดท้าย โบะมาสักตัวอีกไหม ไม่ติดมานะ เป็นไหนอีกเหมือนเดิมนะ ยังไม่เดือดนะเยี่ยได้หา ห้าร้อยก็พอใจแล้ว เอา โอ้โห ตำแหน่งไอ้เหี้ยเอ้ย กระโดด อู้ยังดีติดไอ้ตัวเครื่องดนตรีอ่ะ เป็นเมกามา โผล่มาอีกแปดสิบสาม หนึ่งหมุน เลี้ยงมา โอ้โห ข้างหน้าเป็นตัวถูกเพน ตัวถูกหมดเลย สุดท้าย สุดท้าย เลี้ยงให้ดีๆลูก มาเลี้ยงสวยๆ กีตาร์มานะ เซนเซชั่น ร้อยเจ็ดสิบแปด ลุงไม่ไปต่อแล้ว ยอมแล้ว มอบตัวแล้วเหี้ยเล่นไปเล่นมา หายไปพันสองยังดีกว่าหมดตัวนะ เอาเป็นว่าลุงจะลงในช่องของลุงขี้บ่นนะ ใครดูนะ สงสารช่วยกดติดตามให้ช่องนี้หน่อยนะ คนน้อยมากเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยแล้วกัน เหนื่อยกับมัน โอเค ไปละ บ๊ายบาย